สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SD AutoReview ช่องรีวิวรถยนต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมิติของรถรุ่นใหม่ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะก่อนเริ่มรีวิววันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถใหม่ๆที่จะมาถึงกันต่อเนื่องครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวรถกระบะสายพันธุ์ดุที่ครองใจคนทั่วโลกมาอย่างยาวนาน และในปี 2026 นี้ก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่อัดแน่นด้วยความแรง ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยนั่นคือ Toyota Hilux Performance 2026 รุ่นที่หลายคนรอคอย Toyota Hilux Performance 2026 ได้รับการออกแบบใหม่หมดให้มีความสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายภายนอกดุดันไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบพร้อม Daytime Running Light ที่ช่วยเสริมความโดดเด่นในทุกมุมมอง กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่สะท้อนเอกลักษณ์ของรุ่น Performance ชุดกันชนและสเก็ตรอบคันที่ปรับแต่งมาเพื่อรองรับการใช้งานสมบุกสมบันแต่ยังคงความหรูหรา ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ตช่วยเพิ่มบุคลิกที่แข็งแกร่ง บอกได้เลยว่าถ้าคุณได้เห็นคันจริงต้องเหลียวมองอย่างแน่นอน ด้านขุมพลัง Toyota Hilux Performance 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ปรับจูนใหม่ให้รีดพละกำลังได้สูงสุดกว่า 220 แรงม้าแรงบิดมหาศาลช่วยให้การขับขี่เต็มไปด้วยพลังทั้งบนถนนดำและทางออฟโรด ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำงานลื่นไหลตอบสนองทันใจพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่มีโหมดการขับหลากหลายเพื่อรองรับทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันโคลนหรือหิน Hilux Performance ก็เอาอยู่ทั้งหมด ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ใช้ระบบกันสะเทือนที่พัฒนาให้แข็งแกร่งแต่ยังคงมอบความนุ่มนวลในการขับขี่ทำให้ทั้งการบรรทุกหนักและการขับในเมืองเป็นไปอย่างมั่นใจ เสริมด้วยระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพสูงและเทคโนโลยีช่วยควบคุมการทรงตัวที่ทันสมัย ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารก็ไม่ทำให้ผิดหวัง Toyota Hilux Performance 2026 ออกแบบมาให้พรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เบาะหนังคุณภาพสูงนั่งสบายรองรับสรีระได้ดี มีระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ ระบบหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงที่มอบความบันเทิงเต็มรูปแบบตลอดการเดินทาง เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยก็จัดเต็ม Hilux Performance 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องมองรอบคัน 360 องศาทุกสิ่งถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับและผู้โดยสารทุกคนปลอดภัยสูงสุด อีกจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบคือความกว้างขวางของกระบะท้ายที่สามารถบรรทุกสัมภาระหนักได้อย่างสบาย พร้อมโครงสร้างแกร่งทนทานที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hilux และด้วยดีไซน์ใหม่ที่ลงตัว Hilux Performance 2026 ไม่เพียงเป็นรถกระบะสำหรับงานหนักเท่านั้น แต่ยังเป็นรถที่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันอย่างหรูหราและสะดวกสบาย Toyota Hilux Performance 2026 จึงเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสมรรถนะ ความแข็งแกร่งและความหรูหราทันสมัย หากคุณเป็นคนที่ต้องการรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิต Hilux Performance รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม นี่คือการรีวิว Toyota Hilux Performance 2026 จากช่อง SD AutoReview อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่รุ่นต่อไปก่อนใคร แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ